ฟันผิดปกติสร้างปัญหาอะไรได้บ้างครับ 1. คุณภาพในการเคี้ยวอาหารไม่ดี จากการที่ประสิทธิภาพในการใช้ฟันบดเคี้ยว ฉีกกัดนั้นลดลง ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารต้องทำงานหนักขึ้น อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือท้องผูกได้ง่าย และเมื่อการย่อยอาหารไม่ดี การดูดซึมอาหารของลำไส้ก็ทำได้น้อยลง จนอาจทำให้เกิดโรคหรือการเจ็บป่วยอื่นๆ ตามมาจากการขาดสารอาหาร 2. การเจริญเติบโตของขากระดูกขากรรไกรจะผิดปกติในการสบฟันที่ผิดปกติ มีอาการปวดบริเวณขากรรไกร ข้อต่อขากรรไกร เลยไปจนถึงหูทั้งสองข้าง บางกรณีอาจเกิดการเสื่อมของเนื้อเยื่อที่ยึดข้อต่อขากรรไกร มีอาการอ้าปากไม่ขึ้น นอนกรน และเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ 3. ด้วยฟันบางซี่ที่ต้องรับแรงจากการบดเคี้ยวมากกว่าปกติแบบธรรมชาติ ส่งผลให้ฟันซี่นั้นสึกหรอมากกว่าฟันซี่อื่นๆ ฟันจึงอ่อนแอลงอีก ทั้งการรับแรงกระทำที่มากกว่าปกติ ทำให้เนื้อเยื่อรอบๆรากฟันอักเสบได้ง่าย ลุกลามไปเป็นการปวดฟัน ฟันโยก และต้องสูญเสียฟันซี่นั้นไปในที่สุด 4. ทำให้โครงสร้างใบหน้าไม่สมดุล พูดไม่ชัด และน้ำลายกระเด็นง่าย เมื่อบุคลิกภาพเสียไปก็ทำให้ไม่กล้ายิ้ม และไม่อยากพูดกับใคร ขาดความมั่นใจ จนกลายเป็นปัญหาทางด้านจิตใจและการเข้าสังคม